สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย รองเท้านักเรียนแคชช่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับละครเรื่องเล่ห์นางฟ้าที่เพิ่งจบไปดูเหมือนว่าชีวิตของบิวตี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วซึ่งแน่นอนครับว่านั่นไม่ใช่ความต้องการของแพทตามไปลุ้นกันต่อในวันจันทร์หน้านะครับว่าบิวตี้จะต้องพบเจอกับอุปสรรคอะไรอีกบ้าง ส่วนละครเรื่องนี้ล่าสุดที่ได้ถ่ายทำกันไปมีฉากที่นกบิวตี้ต้องเปียกฝนครับซึ่งคุณวิววรรณรสผู้รับบทนี้ที่เธอขึ้นชื่อในเรื่องการใส่ใจความสวยความงามเป็นที่หนึ่งแน่นอนครับว่าเธอจะมีเคล็ดลับในการทำให้นกบิวตี้ยังคงสวยเด้งได้แม้จะอยู่ท่ามกลางฝนตกหนัก แต่เมื่อเริ่มการถ่ายทำจริงเธอกลับต้องพบเจอกับอุปสรรคต่อความสวยความงามที่เธอเองก็คาดไม่ถึงอุปสรรคที่ว่านั้นคืออะไรเราไปนอกรอบที่กองละครเรื่องเล่ห์นางฟ้ากันเลยครับ
ฝนตกหนักมากเลยอ่ะเมื่อกี้ที่เห็นอ่ะ
เออวิววิววิว ลองดูว่าพอเป็นนกมาแล้วฝนมันตกอะปีกเธอจะยังไงอะ มันก็ยังต้องเป็นอย่างเงี้ย เออมันเอาปีกบังหัวไม่ได้อะ
เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องเปียกฮะฮะ แต่หนูแบบเติมมาเต็มแล้วเติมมาเต็มเติมมาเต็มแล้วเต็มจนต่อให้น้ำมาสาดแค่ไหนก็ไม่หลุดสาดสาดสาดแค่ไหนก็ไม่หลุด
และเพื่อเป็นการการันตีนะคะว่านางเอกสาวสวยอย่างวิววรรณรสของเราเนี่ยเธอแคร์เรื่องความสวยความงามเป็นพิเศษ งานนี้เรามีพยานปากเอกอย่างหนุ่มพุทธพระเอกคู่จิ้นในเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าก่อนเข้าฉากเนี่ยสาววิวเธอเป๊ะเวอร์ขนาดไหน
ปกติเขาแต่งหน้าเต็มของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ คือนอกจากที่ช่างจะแต่งให้แล้วเขาก็จะมีแบบเครื่องสำอางที่เป็นเซ็ตที่แต่งมาแล้วเนี่ยสวยเซ็กซี่คือเป๊ะทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างรู้สึกวันนี้จะค่อนข้างแน่นกว่าทุกวันเลยมาดูครับว่าสภาพนกที่เป็นคนเนี่ยเปียกฝนแล้วยังสวยอยู่ป่าเปียกฝนแล้วยังสวยอยู่ป่า
ห้าสี่สามสอง
เปียกไปแล้วเป็นไงบ้าง หนาวค่ะ เย็นดี และ สี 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 สรุปสีตก นกสีตกดูสิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปื้อนหมดเลย
เพราะอะไรนกบิวตี้ถึงต้องมาลำบากเปียกฝนขนาดนี้ ติดตามได้ในละครเรื่องเล่ห์นางฟ้า ออกอากาศทุกวันจันทร์และอังคารหลังข่าวภาคค่ำทางททบห้าครับ เมื่อวานนี้ได้ชมกันไปแล้วถึงการเจอกันครั้งแรกของน้องๆทั้ง สามสิบหก คนที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบแรกในโครงการค้นหาแม่พลอยวัยเด็กจากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ซึ่งละครเวทีเรื่องนี้เป็น musical เพลงจึงเป็นส่วนสำคัญในการเดินเรื่องดังนั้นผู้ที่จะมารับบทแม่พลอยวัยเด็กจึงต้องผ่านการเตรียมความพร้อมด้านการร้องอย่างเข้มข้นและในวันนี้เราจะพาไปนอกรอบกันต่อถึงบรรยากาศการเตรียมความพร้อมด้านการร้องของน้องๆกันครับ
หนึ่งสองสาม คือเด็กที่เข้ามา สามสิบหก คนเนี่ยก็มีศักยภาพที่น่าจะเป็นแม่พลอยเด็กได้ใช่ไหมครับส่วนของผมก็ดูในการร้องก็ดูซิว่าเออคนไหนที่จะน่าจะพัฒนา ให้ให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นได้เราก็ทำแบบฝึกหัดให้ให้เสียงมีความแข็งแรงขึ้นคนที่ที่ดีอยู่แล้วก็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 ดีอะครับแล้วก็เราเราเราเอามาทำแบบฝึกหัดก็จะช่วยให้เขาเปล่งออกเสียงให้ได้สบายขึ้นส่วนคนที่ที่ยังเสียงอาจจะพลังเสียงน้อยไปหรือว่าขึ้นโน้ตสูงยังยังอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาเอ็กซ์ไซส์ที่ที่ช่วยได้ โอเคตอนนี้โน้ตหมีในหลวงของแผ่นดินอยากขอคราวนี้ตรงเนี้ยเราทำให้มัน ใกล้เคียงกันไม่ดังจนเกินไปฮะในหลวงของแผ่นดินคำว่าหลวงกับดินเนี่ยมันสูงแต่เราเราช่วยเขาไม่ให้เขาแรงเกินไป อืม อ่าคราวนี้นึกนึกนึกภาพใครเคยใครเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งรถขึ้นภูเขาเคยขึ้นป่ะเสร็จแล้วพอเราร้อง สุขใจ ค่อยๆลงค่อยๆลงสวยๆได้ไหมสุขใจ อันนี้เป็นเหวแล้วไม่ใช่ภูเขาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำภูเขาสวยๆได้ไหมมา
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุข
เออรู้สึกไหมว่ามันเพราะขึ้น
การร้องเพลงจะดังไม่ดังหนึ่งอย่างก็คือมาจากท้องเราด้วยนะเป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียงเราไม่มาจากท้อง เสียงเราก็จะเบาบางๆนะครับการการใช้ลมหรือว่าการร้องเพลงนะครับสำหรับต่อไปเนี้ยมันจะเกี่ยวกับกระบังลมล้วนๆเกี่ยวกับท้องล้วนๆงั้นเราหายใจออกเร็วๆเนี้ยท้องเราต้อง เหมือนกับหดตัวอย่างเร็ว เพื่อที่จะดันลมออกมา ห้าครั้งเป่าลมออกมาแรงๆใช้ท้องห้าครั้งพร้อมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งหนึ่งพร้อมไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้าหกสิบหกเอ็ดสองสามหกสี่ห้าหกหกเจ็ด
มีฝึกแบ่งท่อนลมหายใจค่ะฝึกหายใจให้ ตรงจังหวะแล้วก็ ตีความเนื้อหาของเพลงค่ะ
คำที่สำคัญนั้นก็คือคำว่าในหลวงนะครับครูอยากให้เราลองใส่ความรู้สึกคำว่าในหลวงมากขึ้นกว่านี้เราพูดชื่อคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
ยากตรงที่ต้องมีเสียงยาวๆแล้วก็คำมันต้องมีการหายใจอะไรพวกนี้เยอะแล้วก็มีการทำยังไงให้มันมีแบบลูกลูกคอเป็นไวเบตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเข้ามาตรงนี้ได้เหมือนว่าเขาได้ไปเรียน เอ่อ advance ไปเลยน้องได้แสดงศักยภาพตัวเองตอนนี้อย่างน้อยแม่ภูมิใจเขาทำเสียงโชคดีอ่ะเขาทำได้เขาทำได้ซึ่งเมื่อก่อนเขาลมไม่มี
ดีขึ้นค่ะเพราะว่าจากที่เขาเคยร้องมาบางที่บางท่อนก็จะไปไม่ถึง ไม่เสียงไม่สุดแต่ว่าพอแบ่งลมหายใจถูกปุ๊บ ก็เริ่มเริ่มเข้าที่
เราอยากจะได้เด็กที่ธรรมชาติดีอยู่แล้วแล้วก็เราอยากให้คนดูมาเห็นเนี่ย เป็นเหมือนแบบเด็กที่โหร้องได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้แบบฟังดูเหมือนกับเรียนมาเยอะแยะอะไรมากมายฟังดูสบายๆแล้วก็ร้องออกมาได้เลย
เมื่อผ่านการเตรียมความพร้อมด้านการร้องไปแล้วน้องๆทั้งสามสิบหกคนจะต้องเข้าไปรับการเตรียมความพร้อมด้านการแสดงกันบ้างจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้ครับ
เราตั้งใจที่จะมาเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มารับเสด็จในหลวง มาด้วยความรู้สึกอยากที่จะเห็นพระองค์เหลือเกิน
ส่วนช่วงหน้าเราจะกลับมานอกรอบถึงความสนุกสนานของละครเรื่องน่ารักกันสักครู่เดียวครับ
เฮ้ย พระไทยจะไปไหนเนี่ยฮะ
พระไทยจะไปไหนก็ช่างเพราะพระไทยเนี่ยไม่ใช่เด็กของพี่แล้วครับ
ไปไกล
เฮ้ยเจ๊ทำอะไร
พระไทยพระไทยต้องไปกับพวกพี่ไป
ไม่มีทางอะพระไทยต้องไปกับผมเจ๊
มานี่ไปมานี่
นี่โอ๊ย
ไปเตะแกแน่นอนไอ้บ้าเอาไปนี่
อะไร
เลย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิสแตนเลสคลีน ยังอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามความสนุกสนานของละครเรื่องน่ารัก ที่ตอนนี้หลายคนกำลังตามลุ้นนะครับว่าผัดไทยจะยอมไปประเทศฮาวาซากับใคร ระหว่างจีจี้ที่พยายามตีซี้กับผู้จัดการส่วนตัวของผัดไทย หรือแนวหน้าที่ช่วยให้ผัดไทยรอดพ้นจากการตอบคำถามเรื่องชู้สาวได้อย่างหวุดหวิด
เฮ้ยช้าเหลือเกินของก็เยอะแยะ เดี๋ยวก็ไม่ทันมาดีอะเร็ว เฮ้ย
พระไทยจะไปไหนเนี่ยฮะ
ผัดไทยจะไปไหนก็ช่าง เพราะผัดไทยเนี่ยไม่ใช่เด็กของพี่แล้วครับ เฮ้ย
ออกไปไกล
เฮ้ยเจ๊ทำอะไร
พาไทยพาไทยต้องไปกับพวกพี่ ไป
ไม่มีทางอะผัดไทยต้องไปกับผมเจ๊ มานี่ไปมานี่
เดี๋ยวนี่ฉันไม่ยอมให้พระไทยเตะแกแน่นอนจะบ้าออกไปดิ
โอ๊ยผัดไทย อะไร
ตามลุ้นกันได้ในละครเรื่องน่ารักวันพรุ่งนี้ หลังข่าวภาคค่ำทางททบห้าครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ